ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Devil May Cry 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งหลังจาก EP ที่แล้วเราจัดการ อาคัมที่มีพลังของคุณพ่อนะฮะพลังของสปาร์ดาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยพลังแห่งพี่น้อง ซึ่ง ไม่น่าออกมาช่วยเลยจริงๆโอเคสำหรับ EP นี้เราจะต้องไปทำอะไรต่อไปลุยกันเลยครับ เหมือนมันจะต้องไปสู้กับเวอร์จิลอีกรอบนึงหรือไงนี่แหละ เพราะว่าหลังจากจัดการบักอาคัมเรียบร้อยแล้ว มารอรับคุณพ่อหรือเปล่า ใช่ไหมเดี๋ยวก็ล่วงลงมานี่ไง ร้องโหยหวนมาเชียร์ แล้วจังหวะล่วงมาโดนพื้นนี่จอยสั่นด้วย หล่นดังเอ็ก
Why?
ทำไม
How could I?
มันถึงเป็นแบบนี้
I shall become a god.
ฉันกำลังจะได้กลายเป็นพระเจ้าอยู่แล้ว
No one here could stop me.
ไม่มีใครสามารถหยุดฉันได้หรอก
Oh.
นี่ละคนหยุด
What a surprise. Here I was looking for you, and lo and behold,
รู้สึกเซอร์ไพรส์ ไหมล่ะ ตอนนี้ฉันกำลัง มองดูคุณอยู่
you come to me.
Mary?
แมรี่
Don't ever call me that again.
อย่ามาเรียกชื่อของฉัน
My mother was the only one who could say my name.
แม่ ของฉันเท่านั้นที่สามารถเรียกชื่อฉันได้
Wait. Please.
รอนะแป๊บเดียว
Do you really want to shoot me?
ต้องการจะยิงฉันจริงๆ เหรอ
Can you shoot me? Your own father.
จะยิงฉันจริงๆเหรอยิงพ่อเนี่ยนะ
What have I done wrong? Even heroic Sparda sacrificed a woman so that he could become a legend.
แกกำลังทำผิดพลาด ฉันกำลังจะได้ เป็น สปาร์ดา
I wish to be a god!
ฉัน ปรารถนาที่จะเป็นพระเจ้า
And I sacrificed one miserable human being for that reason. That is all. Was that really so awful? I have some unfinished business to take care of. Help me, Mary.
ช่วยฉันแมรี่ฉัน จะจัดการ
Mary died a long time ago.
งานให้เสร็จนะ
My name
แมรี่ได้ตายไปนานแล้วตอนนี้ฉันชื่อเรดี้
is Lady. Goodbye, Father.
bye bye คุณพ่อ แล้วจะตายง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอถ้าเป็นปีศาจจริงก็ไม่น่าตายไหม อ๋อคือก็จังว่าอยู่เดี๋ยวก็แมรี่เดี๋ยวก็เลดี้สรุปน้องชื่อแมรี่เป็นชื่อเก่าแต่ตอนนี้เป็นเหมือนนักล่าปีศาจอะไรเงี้ยก็เลยชื่อเลดี้ จริงๆจะเรียกแมรี่หรือเลดี้ก็ไม่น่าจะผิดพลาด ก็ตอนแรกก็งงดันเต้มันเรียกเลดี้หมายถึงคุณผู้หญิงแต่ไม่ใช่ชื่อเลดี้ แล้วก็หัวเราะ ก็ตลกหลายอยู่ชีวิต ดันเต้ปักธงสำเร็จใช่ไหม
Here I thought I wasn't gonna cry.
ตอนนี้ทำไมฉันถึงร้องกันนะ ก็เสียใจแหละสุดท้ายก็แบบ ยิงพ่อด้วยมือตัวเอง ไป mission ที่20 Screaming Soul ดวงวิญญาณที่กรีดร้องอะไรอย่างเงี้ยล่ะ มีดาบสปาด้า คือตอนนี้ได้จี้ไปคนละอันเหลือดาบใครจะเป็นคนได้ไป
Give that to me.
เอานั่นมาให้ฉัน
No way. You got your own.
ไม่มี ทางซะหรอกนี่มันของฉัน
Well, I want yours too.
เยี่ยมเลยงั้นเราก็
What are you gonna do with all that power, huh?
ต้องการมันทั้งคู่ สินะ
No matter how hard you try,
แล้วพี่จะ ทำ ไงกับพลังที่ได้มาน่ะ
you're never gonna be like Father.
You're wasting time!
เสียเวลาชะมัด พร้อมใจกันเอามือจับดาบทำทำไมก็ไม่รู้
We are the sons of Sparta.
พวกเราคือลูกของสปา ร์ ดา
Within each of us flows his blood. But more importantly,
พวกมันคือเลือดของเขา
his soul!
แต่มันก็ไม่มีอะไรสำคัญหรอก
And now,
แต่ตอนนี้
my soul
วิญญาณของฉัน
is saying it wants to stop you!
ได้ร่ำร้องมาจากหัวใจว่าต้องการที่จะหยุดคุณหยุดพี่ หยุดแกหยุด พี่
Unfortunately, our souls are at odds, brother.
โชคร้ายหน่อยนะ
I need more power.
วิญญาณของฉัน มันต้องการพลังมากกว่านี้น้องชาย
And we're supposed to be twins.
นี่แหละเหตุผลที่เราเป็นฝาแฝด
Twins. Right.
ใช่เลย พี่ชาย แล้วพี่เล่นผมไปครึ่งหลอดแล้ว เดี๋ยวนะหรือว่าเรา หลักสูตรไต่กำแพงเหมือนเดิมได้ไหมเนี่ย ไม่มีกำแพงให้ไต่ เลือดแม่งเพิ่มแบบเวอร์มาก เต็มหลอดแล้วเนี่ย โอ้มึงชนะไปเถอะ ถ้าพี่จะโหดขนาดนี้ผมก็พร้อมจะแพ้ ไม่ไหวว่ะน่าจะต้องไปฟาร์มก่อนอะไม่ไหวจริงๆโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ไปฟาร์มมาสักประมาณหนึ่ง คือแบบมันไม่ไหวจริงๆนะไอ้เวอร์จิลเนี่ยแล้วก็ เราพอจะจับทางอะไรได้บ้างแล้วนะว่าแบบมันต้องเล่นยังไงแต่ก็คิดว่าน่าจะพร้อมแล้วแล้วก็ เราซื้อ Go Off ไว้2อันเนี่ยก็คือเราสามารถมีได้2ชีวิต แล้วก็ดูเลยเลือดกับ Devil Trigger ก็เพิ่มมาประมาณหนึ่ง แล้วก็มียาเล็กอยู่4อัน เราไปลองดูสักรอบ กันเถอะ ขอต่อยหน่อยเถอะพี่ สวย เอาเว้ย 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 แล้วทรงดีจัดจัด โอเค
You're going down.
มันกระหน่ำแล้ว เอาเว้ยเว้ย จะตายแล้วทุกคนเราจะจบเกมแล้ว จบสักที มีอะไรใช้ให้หมด มีลูกช่างบล็อก จบสักทีเย้ เฮ้ยความพยายามของเรา
Am I being defeated?
เอาจริงถ้ารู้มันก็ไม่ ได้ยากเท่าไหร่
What's wrong? Is that all you got?
แล้วผิดตรงไหนอ่ะ
Come on,
จะบอกพี่มาเอง
get up. You can do better than that.
เราทำให้มันดีกว่านี้ได้นะมาสิพี่ชาย เบ่งตดไปทีพี่ชายบอก
The portal to the human world is closing, Dante.
ประตูวาร์ปของโลกมนุษย์กำลังจะปิดแล้ว
Because the amulets have been separated. Let's finish this, Virgil.
เพราะว่าจี้ของเรามันแยกออกจากกันฉันเรียบร้อยแล้วล่ะเวอร์จิล
I have to stop you. Even if that means killing you.
ฉันหยุดนายได้เรียบร้อยแล้ว นั่นหมายถึงว่าถึงแม้ว่าฉันจะต้องฆ่าพี่ก็ตาม ก็ยังจะสู้กันต่อเหรอ พอไหมล่ะ เลิกตีกันแล้วมารักกันเถอะ เอารอบนี้ดันเต้ชนะว่ะ เรือสาดกระเซ็นน้ำกระเด็นเข้าตา แล้วคือไงจะ ฆ่าเวอร์จิลแล้วทิ้งไว้ที่นี่เหรอ
No one can have this, Dante. It's mine. It belongs to a son of Sparta.
ไม่มีใคร สมควรได้รับ สิ่งนี้ในความคิดของฉัน พวกเราคือลูกของสปาร์ดา หมายถึงว่ามันจะ
Leave me and go
โอเค ปล่อยฉันไป
if you don't want to be trapped in the demon world.
ถ้าแกไม่อยากจะติดกับดักอยู่ที่นี่
I'm staying. This place
ฉันจะอยู่นี่
was our father's home.
สถานที่นี้ที่เป็นบ้านของพ่อเรา เอา คือเพื่อป้องกันไม่ให้มีคนเปิดประตูออกมาอีกเวอร์จิลก็เลยเอาดาบพร้อมกับจี้อีกครึ่งหนึ่งไป อยู่ในโลกปีศาจ เอาดาบอยู่นี่ไม่ได้เอาดาบไปเอาไปแค่จี้ครึ่งหนึ่ง สุดท้ายก็เป็นคนดีนี่หว่าหรือว่ามันไปตามหาพลังอย่างอื่นในโลกปีศาจอะไรอย่างงี้ป่ะ กลับมาที่โลกมนุษย์ละ อุ้ยน้องเมรี่หรือน้องเรดี้ยืนรอเราหรือเปล่า
Whew.
มาแล้ว
What an ordeal. You're still here.
ทำไมยังอยู่ นี่อ่ะ
I need that back.
ฉันต้องการไอ้นั่นคืน
No late charges, I hope.
ฉันไม่ได้มาช้าใช่ไหมหวังว่านะ
I'll think about it.
ก็ไม่ได้จะคิดอะไรแบบไม่ได้จะคิดอะไรหรอกนะเกี่ยวกับมันอะไม่ได้จะคิดอะไรหรอกประมาณนี้แหละ โลกสงบสุข
We should be fine for now, but I'm sure they'll be back soon.
พวกเราควร ดีขึ้นกว่านี้นะ
Very soon.
ฉันมั่นใจเลยว่ามันจะกลับมาอีก ในไม่ช้านี้แหละ มองหน้า
Are you crying?
นี่นายร้องไห้งั้นเหรอ
It's only the rain.
ก็แค่ฝนน่ะ
The rain already stopped.
ไม่มีสักเม็ด ฝนหยุดไปแล้วนี่
Devils never cry.
ไอ้ Devil Never Cry
I see.
ปีศาจไม่มีวันร้องไห้หรอกนะฉันรู้
Maybe somewhere out there even a devil may cry when he loses a loved one.
บาง ที่ สถานที่ ก็อาจจะมีปีศาจที่ร้องไห้
Don't you think?
อยู่นะแบบว่าเพราะว่าเขามีความรักไงไม่คิดแบบนั้นเหรอ
Maybe.
ก็อาจจะนะ
By the way,
ได้บอก แต่ยังไงก็ตาม
looks like we're gonna be busy for a while.
ดูเหมือน ว่า พวกเราจะไม่ว่างนะตอนเนี้ยพวกเราจะยุ่งแล้วนะตอนเนี้ย
Well, bring it on.
ไปจัดการแม่งเถอะ
I love this.
ฉันละโคตร รักมันเลย
This is what I live for!
นี่แหละเหตุผลที่มีชีวิตอยู่ จบ cutscene เลยปะ
I'm absolutely crazy about it!
ไอ้ แล้วคืออะไร อ๋อจบแบบนี้เลย คือ cutscene ขึ้นมาอย่างนี้เลย แล้วเลข1 2 3คืออะไร เราจะปิดคลิปกันแบบนี้เลยไหม เดี๋ยวเราปิดคลิปกันเลยดีกว่า ถ้าว่ามันมีอะไรเยอะเดี๋ยวเราก็จะอัดไปเรื่อยๆนี่แหละแต่ว่าเราก็ปิดคลิปเลย ถือว่าใช้เวลานี้พูดคุยกับเพื่อนๆด้วยนะ ก็สำหรับคลิป Devil May Cry 3 ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็คือเป็น EP สุดท้ายละเพราะว่าเล่นจบแล้วนะแต่ว่า ไม่รู้ว่าอาจจะมีอะไรให้เราเล่นอีกเพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราซื้อมามันเป็นเวอร์ชัน Special Edition ใช่ไหม ไม่รู้ว่ามัน Special ยังไง โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Jaeliez มีอะไรก็ติชมกันได้นะครับ คอมเมนต์กันได้แบบ แต่ว่าเรื่องแปลมั่วนี่ก็แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าเราแปลกากยังไงล่ะ ก็ต้องให้เพื่อนๆทำใจนะ แต่ว่าก็ติก็ว่ากันได้ตามปกตินั่นแหละ ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าก็อยากให้เข้าใจด้วยว่าแบบ หมายถึงว่าออกตัวก่อนเลยถ้าเรื่องนี้แล้วก็เราก็พยายามปรับปรุงอยู่เนาะ แบบว่า ก็หวังว่ามันจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะ แบบว่า จะพูดแบบว่าทำไมตั้งหลายครั้งเนี่ย ก็นั่นแหละ ก็รู้สึกแย่อยู่แบบว่ามันแปลไม่ค่อย ลื่นไหล smooth เท่าไหร่ก็พยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆ ก็จะเน้นเกมแนวๆนี้แหละ เกมที่แบบต้องมีภาษาอังกฤษมีเนื้อเรื่องแบบ คนทำคลิปก็ได้ฝึกภาษาอังกฤษ คนดูก็ได้แบบ ดูคลิปแปลไทยซับไทย แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นมั่วไปหน่อยก็ตาม แต่ก็ ถึงแม้ว่าเราจะแปลมั่วนะทุกคนอันนี้สำหรับเพื่อนๆที่แบบอยากเล่นเกมแบบแนวนี้แต่ว่า กลัวแบบ อ่านภาษาอังกฤษไม่รู้อะไรเงี้ย เราก็มันเดามั่วๆจนมันผ่านได้อยู่หรอก แต่อย่าง Devil May Cry 3 นะ คือมันไม่ค่อยมี hint มีอะไรให้เราเลยอะ แล้วนี่คือเราต้องสู้ไปจนถึงตอนไหนเนี่ย โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้ากำลังจะพูดว่า bye bye แต่ก็นึกได้ว่า ก็ฝากเพื่อนๆติดตามคลิปเกมอื่นๆต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีเกมแบบอาจจะเป็นแนวอื่นมาบ้างนะ แบบว่าแนว Survival ไหมเกมต่อไป หรือว่าเกมอะไรคือตอนนี้เกมที่เราเล่นอ่ะส่วนใหญ่มันจะแบบ EP นึงประมาณ 10-20 นาที 30 นาที 40 นาที หรือว่าอยากดูเป็นแบบว่า คลิป 10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยแบบ เล่นเป็นด่านๆหรือว่าที่ไม่ใช่แบบเนื้อเรื่องแบบ long time ยาวๆแบบอย่างเงี้ย ก็แนะนำกันมาได้นะครับ หรือว่ามีเกมอื่นๆอะไรเงี้ยที่เพื่อนๆเล่นแล้วสนุกอยากให้เราลองเล่นบ้างอะไรเงี้ยก็ป้ายยากันได้ป้ายยาให้เพื่อนๆคนอื่นด้วยคนที่เขาเข้ามาดูคลิปเนี่ย โอเคคลิปนี้ก็น่าจะจบจริงๆแล้วไม่น่ามีอะไรแล้ว ตอนนี้ก็ตัวที่97แล้วหรือมันหมดที่ตัวที่100ป่ะ นี่ไงบอสมันออกมาแล้ว ต่อย แต่พูดถึง Devil May Cry นี่มันเป็นเกมที่ยากมากเลยนะ คือแบบ ทำไมตอนเด็กๆถึงเล่นผ่านมาได้ก็ไม่รู้ โอเค ตัวที่100แล้วยังไม่จบ นี่ไง To hell with that lock you kill over 100 demon โอเคครับเพื่อนๆสำหรับ คลิปนี้เฮ้ย
What happened next?
มี cutscene ต่ออีก
Nothing, really. We took care of all the remaining devils, and that was it.
แล้วเอา ไงต่อตอนนี้ไม่มีอะไรเลย
I still have a job to do that's far from done, which is to eliminate every last demon.
เรา ต้องกังวลเกี่ยวกับ ปีศาจที่ยังเหลืออยู่ ไหมเรายังมี แบบเรื่องงาน ให้ทำอยู่นะ
I need to ensure that monsters like my father never come about again.
เราต้องแน่ใจ ว่าปีศาจ
And he promised to help me hunt down the demons, even though he's part one himself. But now I realize that there are humans as evil as any devil, as well as kind and compassionate demons in this universe.
นี่เป็นเหตุผลทำไม ถึงต้องมาเปิดร้านกำจัด ปีศาจยังไงล่ะ
At least I've found one so-called devil who is able to shed tears for those he cares about. That's enough for me to believe in him.
คือเป็นเสียงของคนที่เล่าเรื่องแบบคนที่เจอ
Now I can start my business.
ลูกของสปาด้าทั้งสองตอนต้นเกมอ่ะที่มันสู้กันฉากแรก
Oh, speaking of a kind devil, he finally decided on a name for his shop.
เลยเนี่ยแล้วเขาก็ยัง เล่าเรื่อง ของดันเต้ต่อไปนะ
It took him quite a while to pick one. Want to know the name?
ต้องการที่จะรู้ชื่อไหม Devil May Cry จบสวยฮะ
Devil May Cry.
โอ้โห ไม่ได้หยุดแล้ว เดี๋ยวเราปิดคลิปใหม่อีกทีเมื่อกี้คืออาจจะตัดออกนะเมื่อกี้นี้ แต่คือเราปิดคลิปไปแล้วรอบนึง แต่เราตัดอีตรงนั้นออกปุ๊บมาใส่ตรงนี้แทน ว่าไงเวอร์จิล
It'll be fun to fight with the Prince of Darkness.
น่าสนุกดีนี่เจ้าชายแห่งความมืด
If my father did it, I should be able to do it too.
แต่พ่อฉันอยู่ที่นี่ก็คงจะทำแบบนี้เหมือนกัน โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ โอ้ยหลังจากดำเนินมาอย่างยาวนานก็ซีรีส์ Devil May Cry 3 เราก็มาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว เป็นเกมแบบที่เราเล่นตั้งแต่เด็กๆเนาะไม่รู้ตอนเด็กแม่งเล่นผ่านมาได้ยังไงแม่งโคตรยาก คือตึงจัดแบบตึงตั้งแต่เซบารัสแล้วเอาจริงๆอ่ะเซบารัสไอ้ดาบคู่อ่ะอะไรนะแอกนี่แอนลูด้าอันนั้นก็ตึงมาอะไรอีกน้องแวมไพร์น้องบีโอวูฟนี่โคตรตึงเวอร์จิลทั้งไอ้เวอร์จิลร่างแรกไม่เท่าไหร่เวอร์จิลรอบ2กับเวอร์จิลรอบ3นี่ยากชิบหายโดยเฉพาะเวอร์จิลรอบ3แม่งแต่ละตัวแบบคือตอนเด็กเล่นผ่านมาได้ยังไงอย่างงง โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่อง Jaeliez แล้วก็ดูคลิปกันจนจบด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเกมอื่นๆที่น่าสนใจก็แนะนำกันมาได้นะครับ หรือว่ามีอะไรอยากติชมก็คอมเมนต์กันมาได้เลย ส่วนเรื่องการแปลเนี่ยเราจะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้น เรารู้อยู่แล้วว่าเราแปลมั่วเราแปลไม่ค่อยดีนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะให้โอกาสในการพัฒนาต่อๆไปก็ฝากดูคลิปแล้วก็พัฒนาการในการแปลของเราไปเรื่อยๆด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร ไว้ติดตามกันแล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ